สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้หนูจะมาเล่นเกม Garena Free Fire Max เล่นโหมดใหม่นะคะที่เพิ่งเข้ามาก็คือ Red Light Green Light หลังจากคลิปที่แล้วนะน้องเคนนั่นเล่นไปแล้วน้องเคนนั่นบอกว่าเล่นยากหนูจะมาเล่นดูว่ายากไหมยากจริงไหมอย่างที่พี่น้องเคนนั่นบอก ไป นี่ก็ Red Light Green Light โหมดนี้นะ เพื่อนๆก็เข้ามาเล่นกันได้นะ Red Light Green Light ไป มาแมวมาแมว อ๋อนี่ไง ถ้าตุ๊กตาตัวนั้นหันมานะคะก็ต้องอยู่นิ่งๆถ้าตุ๊กตาหันมาแล้วยังมีคน ขยับตัวอยู่ก็ จะถูกต่อจะตาย มีสี่สิบแปดคน กระดึบกระดึบ อุ้ย เฮ้ยเอ่ยยากจริง ยากจริงทุกคน กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ ไปดู ไปไปไป ทันไหมไม่ทัน โอเคมีคนตายไปแล้วพี่เลยไป โอเค ไปไปไปแล้วก็ โอ้โหตายกันทั่วหน้าเลย เฮ้ยเล่นยากทุกคน ทุกคนลองลองเข้ามาเล่นบ้างนะ ทุกคนจะได้รู้ว่ามันเล่นยาก จริง อ่ะเฮ้ย ตายเร็ว <laughs> ยากอะ ถ้าตุ๊กตาตัวนั้นหันมานะก็ต้องยืนอยู่นิ่งๆใครไม่ยืนอยู่นิ่งๆนะโดนยิง ก็จะตายอย่างนี้แน่ แล้วพอตุ๊กตาตัวนี้หันไปก็ให้เดินต่อ เฮ้ย เราค่อยเข้าไปค่ะไม่ต้องรีบ เฮ้ยต้องต้องรีบแล้ว เวลามีแค่หนึ่งนาทีทุกคน อ้าว อ้าวเธอไปกดเดิน ทุกคนต้องลองเข้ามาเล่นนะทุกคน เข้ามาเลยเข้ามาเลยยากมาก มา สาม สอง สามสอง หนึ่ง ไป
Let's go!
เฮ้ยเนี่ยตายกันเกือบหมดเลยทุกคนโอ้ ตายไปเกือบตายไปแบบเกือบสิบคนแล้ว ใครอยากเล่นกับหนูนะคะคอมเมนต์อยู่ไอดีมานะคะทุกคน แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ เฮ้ยตายแล้ว หูตายเยอะมากเลยทุกคนดูคนดิ ดูคนบนซ้ายมือดิ ไปขวา เฮอรอด เวลาเหลือหนึ่งนาทีทุกคนทำไง มันก็ต้องมีป้อมปืนคอยยิงนะป้อมปืนยักษ์ เออ ไม่ทัน เอ้า ทำไม ไป อุ้ยรอดรอดรอด โอ้ใจหาย เออ โห แป๊บเดียวเหลือสิบเก้าคนทุกคนเนี่ยมันตายเยอะมากเนี่ย เราจะต้องรอด
Fight!
เราจะต้องชนะ เราจะต้องเข้าเส้นชัยให้ได้ นิดเดียวอะจากสี่สิบแปดคน ลดไปแบบ ตอนนี้เขายังเหลือสี่สิบแปดอยู่นะ เออนั่นไงจากสี่สิบแปดเหลือสามสิบคน เออ ไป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  ไป โอ้ ตายแยะ มันฟาดสงสัยจะไม่มีดวง เฮนรี่ไปก็ได้ ไปทุกคน let's go โอเคค่อยๆ เออรอด ตั้งสมาธิ ตั้ง สมาธิ โอเค รอด ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะทุกคน อย่ายอมแพ้ ผม เออ เอ เอวา น้องเอวาจะนำโชคให้เราอย่าลืมเข้ามาเล่นโหมดนี้กันนะคะทุกคน Red Light Green Light จองหนึ่งศูนย์ โอเครอดแต่เราอยู่เกือบท้ายแถวเนาะ เราอยู่ โอเคหยุด โอ้ย ตายต่อหน้าต่อตา โอ้โหทุกคน โนล่าไม่ถูกใจ นั่นไม่ใช่ โอเคเข้าใจแล้ว มีเวลาหนึ่งนาทีครึ่ง อืม เฮ้ย รอบนี้คนตายน้อยมาก ตายไปแค่สี่คนเอง รอด เข้าใจแล้ว ลาลา เครอด เฮ้ยคุณตายน้อยจังรอบนี้ตายไป หกคนเจ็ดคน โอเคเราจะต้องถึงเส้นชัยค่ะ ขอโทษขอโทษขอโทษเผลอคนเดิน เหมือนตุ๊กตาตัวนั้นจะพูดเหมือนร้องเพลงนั่นแหละแล้วก็พอร้องเสร็จก็ จะหันมา เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว รอด เข้าใจแล้วโห รอบนี้ตายกันสาม ลาลาลา หยุดเดินไม่ทัน เอาลอกเอาลอก กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะทุกคน ฮึด รอด หันไปสามสองหนึ่ง มันต้องไปปานกลางอะเวลามันมีหนึ่งนาทีครึ่งนะ ต้องเข้าเส้นชัยให้ก่อนเวลาจะหมด โอเคเลิศ โอ้ย หันไป โอเคลาด หุยตายศพ อย่าไปมอง ฮึด รอดโอ้โหข้างหลังตายเพียบเลย เป็นกองเลยทุกคน ฮึด รอด ไปเข้าเส้นชัย เวลาจะหมดแล้ว เวลา เราต้องเข้าเส้นชัยให้ทันค่ะสามสิบวิ หันไป โอ้ยเส้นชัยอยู่ข้างนอกเกมสุดท้ายแล้วนะ ชนะบ้างเถอะ ทุกคนไปเล่นโหมดนี้กันยังคะเล่นไลค์กี่ไลค์ ยากหรือไม่ยากคอมเมนต์บอกหน่อย ตายกันหมด เหลือสิบคน โอ้ยเกือบยังไม่ทัน เหลือยี่สิบห้าคนเองเหรอยี่สิบสี่ ยอดลอดลอด ใจเย็นๆใจร่มๆ ฮึด รอด โอ้ข้างหลัง หนึ่งนาที สุดท้าย ฮึด รอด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 โอ้มีคนเกือบถึงเส้นชัยละ อุ้ย สี่สิบห้าวิ อุ้ยสี่สิบวิสุดท้าย สี่สิบวิสุดท้าย รอดอยู่แล้วค่ะ เชื่อ เชื่อมัน วู้ ยาฮู ชนะ มามาดูคนอื่นเหลือสิบห้าคน โอ้โหข้างหลังสอบเพียบ มองไปใกล้ๆก็น่ากลัวนะ <sighs> นึกว่าจะไม่รอด หนึ่งหมดเวลาตาย วู้ top สิบเลยนะนี่ โอ้ ได้อันดับที่เจ็ด top สิบเลยนะนี่เจ๋งสุดๆชุดไม่อยู่ โหลุ้นมาก <laughs> โอเคก็มีใคร มีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์บอกพวกเราได้นะแล้วก็ เพื่อนๆคิดว่าแมปนี้โหมดนี้ยากหรือง่ายคอมเมนต์บอกพวกเราด้วยนะคะแล้วก็ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe NONON FAMILY ด้วยนะคะอยากให้พวกเราเล่นเกมอะไรคอมเมนต์บอกพวกเราได้เลย ใครที่อยากเล่นกับหนูคอมเมนต์ ยู ไอ ดี มานะคะบ๊ายบาย